ครับวันนี้เราก็จะมา คลิปนี้อ่าทำคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาไอ ดูว่าการ อ่ะ อาการไม่สบายมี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 อะไรบ้างนะครับ
ทีแรกทีแรกคือมันมันปวดไหล่ไง
อ๋อปวดไหล่
ปวดไหล่ก่อน
ครับ
ตอนขับมอเตอร์ไซค์มันก็ เหลียวตรงนี้ไม่ได้นะ
อ๋ออ๋อไปซ้ายไปขวาไม่สะดวก
ถ้า ไม่สะดวกถ้าถ้าจะไปก็คือไปทั้งตัว
อ่า
อ๋อพูดง่ายๆต้องเบี่ยงไปทั้งตัว
ใช่
อ่า
อ่า ทีนี้แต่พอพอวันพอวันก่อนเราได้
กัวซา
ทำกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเริ่มเริ่มไปได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับอ๋อ
เออใช่ใช่ เริ่มไปได้เยอะ
ครับ
ทีนี้ แล้ว
อาการที่แขนเป็นไง
อาการที่แขนมันมันมันก็ดีขึ้นมานิดนึง
อ่าตอนตอนที่เป็นตอนที่เป็นก่อนที่
ครับ
ตอนที่เป็น
แขนชาไปที่ไหน
ปลายนิ้วเลย
นิ้วไหนครับ
เนี่ยนิ้วนิ้วชี้
อืม
อืม
เนี่ย
คือมันก็ตั้งแต่ไหล่มามาถึงนิ้วชี้
ใช่ใช่ใช่แล้วมันมี เส้นอะไรก็ไม่รู้นะมันก็ขึ้นมาขึ้นมามาพาดอยู่ตรงเนี้ยตรงไหล่เนี้ย
ปวด ปวดใช่ไหม
ปวด แล้วข้างนี้ยังยังไม่พาดแค่ข้างนี้แค่ขึ้นไป
อ๋อ
อ
เฉย
มันเริ่มื
ม
มันเริ่มจะล็อกให้ตึงแล้ว
ล็อกให้ตึง
ตึงให้ตึงแล้ว
ครับอ่า
<laughs> มันห้ามขยับแล้ว
เป็นมานานยังพ่อ
ๆเป็นมาสิบปีแล้วน่ะ
สิบปี
สิบปี
สิบปีแล้วน่ะ
โอ้โห
โอ้เท่าลูกคนเล็กเหรอ
อืม
ก็ก็คิดว่าเป็นเป็นก่อนลง สมาชิกไง
อ
อ๋อื
ม
และเป็นสมาชิกมาแปดปีนั่นน่ะ
ครับ
อืม
มันก็ยังไม่หาย
ไม่หายไป
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไป
สมาชิกมึงช่วยเนาะ
ไปหาหมอนะก่อน
ลาออก
ก่อนที่จะเป็นสมาชิกนะ
ครับ
อ่า
หนึ่งปีเก้าเดือนหกวัน
ตั้งแต่ไปหาเขาอยู่เนี่ย
อ่า
ตอนนี้เลิก
ไม่ไม่ตั้งแต่ไปหาเขานะหนึ่งปีเก้าเดือนหกวัน
อ่า
ครับผม
มันก็อยู่ยังอยู่อย่างนั้น
อืม
อยู่อย่างนั้น
<laughs> ไม่หาย
ไม่หายมันไม่หายเพราะอะไรมันแค่ยี่สิบนาทีเอง
อ๋
เนาะ
อ๋อไปกายภาพยี่สิบนาที
อ
ใช่
อ๋อ
ครับ
ครับ
ไปภาพยี่สิบนาที ตึง
โอ้โห
เอ็นสอง
แล้วข้างนี้ล่ะลองลองข้างนี้
เหมือนเหมือนเหมือนกัน
เออแต่ข้างนี้ขึ้นได้สูงกว่านะ
เออ
อืม
อ่า
ขวาดีเนาะไส้
ก่อนก่อนทำและหลังทำอีกที
อืม
เออ
ได้แค่เนี้ยนะพ่อ
ได้แค่นี้อ่ะ
ครับเอาซ้ายสลับสลับซ้ายขวา
อ๋อ
สลับสลับ
ทีนี้เอาข้างเอาข้างซ้ายไหม
ข้างนี้ก็ยิ่งไปใหญ่
โอ้โหข้างนี้หนักเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
แงแงหน้าขึ้นแงหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น
เงยเงยหน้าขึ้นมันก็ได้แค่เนี้ย
ได้แค่เนี้ยนะอ่า
โอ้โหห่างอยู่สองคืบเลยนะ
อ่า
เป็นก้อนแข็งเป๊กเลยนะ
เออตรงนั้นอ่ะ ก้อนแข็งเป๊กอ่ะ หมอนวดเอายังไม่อยู่เลย
อยู่บ้านมีพวกย่านางใบเตยไหมครับ
มีครับมีผมปลูกไว้เลย
อ่าทีนี้เนี่ย นั่นแหละผมจะบอกให้ไปทำ
เนี่ยใบเตยขึ้นเนาะ
สมุนไพรกินประจำทีนี้
อ๋อดีดีปลูกไว้เลย
ตัวนั้นจะมาช่วยเร่งให้เรานั้นดีขึ้นนะ
อย่านางมัน
เราเราทำไงก่อน
ก็มาปั่นเลยครับ
เราก็ตากแห้งอ๋อปั่นปั่นสดๆใช่ไหม
มาปั่น ปั่นสดๆคั้นเอาแต่น้ำ
อ๋อ
แล้วเรามาผสม มาผสมน้ำเปล่าอีกทีนึง อืม
เนี่ยที่ว่าไอ้ดอยช้างอะ เออ
ครับ
เนี่ยที่วิวที่บอกว่าไปหาผู้หลวงสมศักดิ์สมศักดิ์คนเนี้ย
อ๋อ ครับ
ที่ใส่เลือดเนี่ยนะ
ครับ
นี่มันบนของมันเนี่ยมันทำจอนะ
อืม
ไปเที่ยวที่นั่นก็ดีดี
ครับ
เจ๋งเลย เจอหมอของแท้แล้วพี่ชัย เนี่ย
ไม่ต้องรอให้หนึ่งปีหกเดือนแล้ว
เออไม่ต้องมาถึงสิบปีอะตอนนี้มาเจอปีที่สิบสองแล้วเนาะ หายแน่
ดีเนาะสิบปีเนาะ
อืม
เพิ่งมาเจอ
อืม
น่าจะเจอตั้งต้นปีเนาะ
<laughs>
จริงๆ
อืม เดี๋ยวก็ไป
ทำนี่ก็เออ
ใช่ใช่ แต่แต่ถ้าไม่เจ็บนะ
อ่ะ
มันจะไม่หาย
<laughs> ครับสวัสดี
ใช่ ถ้าเราเราเออเจ็บพอแล้วพอแล้ว
อ่ะตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้
รู้สึกมันเบาขึ้นครับ
เดี๋ยวซ้ายแลขวาได้
เราบอกเนาะ
เบาขึ้น
อาการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขัดเอาแขนขัดหลังให้ดู
ครับ อ่าทีนี้เอาลองลองยกยกที่ว่าเรายกท่าไปได้เด้
ที่มันข้างหลังอยู่
ชิดหู
อ่าทีนี้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออ
อันแต่เจ้ามันยกได้
อ้าว
อ่า
อย่างเงี้ย
อ้าว
อ่า
เนื้อขึ้นต่อนะนี่
โอ้ยแนบหูได้
เออแนบหูได้แล้ว
เนาะ
อ่า นะครับ
เนี่ยมันกำก็สูงอ่ะ
คือเราคือเราถ่ายรูปก่อนทำกับหลังทำไง
เออ
อืม
อย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ ถึงไหนละ
อ่ามือมือไฟหลังเลยทีนี้อย่า
ใส่หลัง
อ่า
ก้มอย่าก้มท่านี้อย่าก้ม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มัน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 ช่วยนะมันไม่มีแรง
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเราเอาเข้าลึกๆแอนแอนแอนครับเออ
เออ โอ้ยค่อยๆค่อย
อ่า
เนี่ยแอนแอนเนี่ย คือคือตอนนี้มัน
อืม
ข้างนี้ขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ยก็จับกัน
จับกัน
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
อืม
ได้คือตัว คือคือตอนนั้นเนี่ยทำเองไม่ได้เลย
ๆไม่
เนี่ยการ
ครับ
ได้เลย
นั่ง
ครับเนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มได้แล้ว
อืม
ได้ละ
นะครับ
เมื่อก่อน
ทีเนี้ยต้องฝึกต้องฝึกขึ้นให้ได้เงี้ย
อืม
ฝึกขึ้นให้ได้ นะครับแอน
ฝึก
หมอนี่เป็น
นะครับ